ทุกคนเชื่อในรักแรกพบกันหรือเปล่าครับ สิ่งที่เราเรียกกันว่าพรหมลิขิตมันมีจริงไหม หรือมันเป็นเพียงแค่จินตนาการของสมองเจ้ากรรม ที่มันมักนำพาให้เราไปตกหลุมรักกับคนที่ไม่ได้รักเราบ่อยๆ เสียได้ และถ้าผมบอกทุกคนว่าพรหมลิขิตสร้างได้ล่ะครับ ทุกคนจะเชื่อไหม วันนี้จิบเล่า SIP Story ขอชวนเพื่อนๆมาสำรวจพฤติกรรมของมนุษย์กับคำถามที่ว่า รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่ วันนี้เรามาสำรวจกันครับ ว่าไอสิ่งที่เพื่อนๆเรียกว่าพรหมลิขิตเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นเพราะฟ้ากำหนด หรือเป็นเพราะสมองที่กำลังลวงห้วงอารมณ์เราอยู่ สำหรับคนโสดทั้งหลายอย่าเพิ่งหมดหวังในชีวิตคู่นะครับ หากยังไม่ได้ดูคลิปนี้ ผมอยากพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับการทดลองที่เกิดขึ้นบนสะพานรักสุดโรแมนติก ที่มีชื่อว่า Capilano Suspension Bridge ที่ตั้งอยู่ในเมืองแวนคูเวอร์ รัฐวิกตอเรีย ประเทศแคนาดา ซึ่งสะพานนี้นะครับเป็นแลนด์มาร์คชื่อดังของประเทศแคนาดา สะพานแขวนที่ทอดยาวสูงชัน พร้อมด้วยวิวธรรมชาติแสนสวยงาม แต่ใครจะรู้ว่าสะพานแขวนนี่แหละครับ ที่เป็นที่มาของการทดลองอันโด่งดัง ในการอธิบายถึงรักแรกพบ เรื่องราวเริ่มต้นจากคุณดอนดัตตัน และคุณอาร์เธอร์ อารอน สองนักวิจัยสติเฟื่องที่ทำการทดลองว่าด้วยเรื่องปรากฏการณ์ทางจิตวิทยา เกี่ยวกับสถานะทางร่างกายส่งผลต่อความรู้สึกรัก หรือชอบหรือไม่ ทั้งสองพูดคุยกันและคิดไอเดียสุดบรรเจิดได้โดยใช้สะพาน Capilano Suspension Bridge เป็นสถานที่ทดลอง การทดลองเริ่มต้นขึ้นแบบนี้ครับ ดอนดัตตันและคุณอาร์เธอร์ อารอน สองนักวิจัยของเราได้แบ่งการทดลองเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกจะทำการทดลองในพื้นที่ของสะพานแขวนอย่าง Capilano Suspension Bridge ที่มีลักษณะทอดยาวและสูงชัน และกลุ่มที่ 2 จะทำการทดลองในพื้นที่สะพานอีกด้านหนึ่ง ที่มีความมั่นคงมากกว่า และไม่สูงมากนัก โดยพวกเขาทั้งสองคนได้ทำการจ้างหญิงสาวสวยคนหนึ่งให้มาเชิญชวนชายหนุ่มที่เพิ่งเดินทางข้ามสะพานทั้งสอง ให้มาทำแบบสอบถาม โดยการให้เขียนอธิบายภาพที่ทางนักวิจัยทำมาให้ และหลังจากพวกเขาทำแบบสอบถามเสร็จสิ้น หญิงสาวของเราจะทำการให้เบอร์โทรสำหรับโทรติดต่อหากมีคำถามเพิ่มเติม ซึ่งจากการทดลองนะครับ คุณดอนดัตตันและคุณอาร์เธอร์อารอน ต้องการจะดูว่าชายหนุ่มทั้งสองกลุ่มการทดลองจะทำยังไงกับเบอร์ที่ตัวเองได้รับ หลังทำการตอบแบบสอบถามจากสาวสุดสวยที่เตรียมไว้ สิ่งที่พวกเขาพบนะครับ พวกเขาพบว่าชายหนุ่ม 9 คนจาก 18 คนที่ได้รับเบอร์โทรหลังจากข้ามสะพาน Capilano Suspension Bridge ที่มีความยาวและสูงชันเนี่ย ติดต่อกลับมาเพื่อคุยกับหญิงสาวของเราเพิ่มเติม ในขณะที่ทางด้านสะพานอีกด้านหนึ่งที่มีความสูงไม่มากนัก และมีความมั่นคงมากกว่า มีชายหนุ่มติดต่อกลับมาเพียงแค่ 2 คนจาก 16 คนเท่านั้น และนอกจากนั้นนะครับ พวกเขายังพบว่าในชายหนุ่มกลุ่มที่เดินข้ามสะพานแขวน Capilano Suspension Bridge ของเราเนี่ย จะมีการเขียนบรรยายภาพในเชิงโรแมนติก และเรื่องรักๆใคร่ๆมากกว่ากลุ่มที่เดินข้ามสะพานปกติที่มีความมั่นคง จากการทดลองนี้นะครับ คุณดอนดัตตันและคุณอาเธอร์อารอน เชื่อว่าเนื่องจากเมื่อข้ามสะพานเสร็จ ร่างกายที่ยังมีอาการตื่นเต้นตกค้างอยู่นั้น จะถูกสมองนำความตื่นเต้นเหล่านั้น มาตีความรวมกับภาพสาวสวยที่อยู่ตรงหน้า แล้วจึงสร้างอารมณ์ความชอบ ความหลงไหลขึ้นมา หรือคือสมองของกลุ่มคนเหล่านั้นครับ ไม่สามารถแยกได้ว่าความตื่นเต้นที่เกิดขึ้น เกิดจากการเดินข้ามสะพานแขวนที่มีความอันตรายสูงชัน หรือหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้ากันแน่ โดยเราจะเรียกปรากฏการณ์ในลักษณะนี้ว่า misattribution of arousal หรือการที่สมองของเราตีความสภาวะทางร่างกายผิด จนทำให้เข้าใจว่าความกลัว ความตื่นเต้นของตัวเอง เป็นผลมาจากการได้พบสาวสุดสวยที่อยู่ตรงหน้า หรือการที่ร่างกายของเราไปลวงอารมณ์นี่เอง เพราะบางครั้งสมองก็มักหยิบจับสิ่งที่ผิดๆมาอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับร่างกาย เพราะฉะนั้นเช็คดีๆนะครับ เวลาเราเดินผ่านใครสักคน แล้วรู้สึกว่าตัวเองมือสั่นใจสั่น บางทีนั่นอาจไม่ใช่รักแรกพบครับ คุณอาจจะกำลังอยากน้ำตาลอยู่ หรือเพิ่งวิ่งหนีหมาที่ไล่ตามคุณมาจากในซอยอยู่ก็ได้ เหมือนที่เราเคยดูหนังกันครับทำไมพระเอกกับนางเอก ถึงมักตกหลุมรักกันหลังจากผ่านเรื่องราวร้ายๆ หรือการผจญภัยสุดอันตรายด้วยกันมา หรือทำไมระบบการรับน้องสุดโหดที่ทำทุกคนเครียดจะเป็นจะตายถึงทำให้ทุกคนดูรักกันมากขึ้น สิ่งเหล่านี้เรียกว่าปรากฏการณ์ misattribution of arousal ครับ การอธิบายแบบนี้อาจทำให้คำว่ารักแรกพบดูโรแมนติกน้อยลงไปบ้าง แต่ก็ดีกว่าการไปรักคนผิดนะครับ มันเจ็บช้ำใจ เพราะความรักแท้ที่แท้จริง เพื่อนๆอาจไม่ต้องเดินทางไปไกลถึง Capilano Suspension Bridge เพื่อพิสูจน์ความอันตรายใดๆ รักแท้อาจอยู่ข้างๆ เพื่อนๆ ทุกคนก็ได้ครับ คนที่อยู่ support เราในทุกวัน คนที่ใช้ชีวิตอันแสนธรรมดาร่วมกับเพื่อนๆ อาจจะเป็นคนที่เพื่อนๆกำลังมองหาอยู่ก็ได้ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยเจอรักแรกพบจริงหรือเปล่า หรือเคยย้อนกลับไปคิดกันไหมครับว่า มันคือรักจริงๆ หรือเป็นเพราะสมองเจ้ากรรมที่ลวงอารมณ์ของเรา มาร่วมคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ร่วมกันได้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับฟังกันมาจนจบคลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ได้ในจิบเล่า SIP Story หากชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ